เดี๋ยวผมอยากเก็บอันใหญ่นี้แล้วขอเก็บก่อนนะครับ ดูครับ อือหือ เต็มมือเลยครับ อุ้ยดอกกำลังสวยๆแล้วครับ บานแล้วแต่ยังแข็งโป๊กครับ ลูกโงกเหลืองตรงนี้หนึ่งหมู่ครับ สวยๆทางนี้ครับ ทางนู้นค่อนข้างจะบานนะครับ ว่าน่าจะยังได้อยู่ครับ เอาทางนี้ก่อนเลยครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง ดูโพนนี้ครับไข่มีเต็มเบลอเลยครับ ดูครับไปข้างบนนู้นด้วยครับ ทางนี้ครับ นี่ครับไข่ ไข่สวยๆครับเรียงแถวมาทางนี้ครับอ้อมโพนมาทางนี้ครับ โอ้โอ้ติดน้ำติดน้ำ นี่ครับโอ้โหดูไข่นั้นครับ เราติดน้ำสักครู่นะครับ นี่ดูไข่นี้ครับดูเทียบกับมือผมครับ โอ้ยังกับไข่ห่านครับ คุณต้องเคลียร์หาเพิ่มครับ นี่ครับมาทางนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้หลายไข่ครับ ไปทางนู้นอีกสองไข่ครับ เอามาเก็บกันเลยครับ โอ้โหอันนี้ใหญ่มากครับ อย่างกระโงกขาวครับ โอ้หมูใหญ่ๆสามหมูนี่จะเต็มหนึ่งตะกร้าแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายเมอวังโปมิรับแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับวันนี้พามาที่ป่าคนานะครับ วันนี้เป็นวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาเปิดคลิปกับตรงนี้ครับ ละโงกหมูนี้ครับ ละโงกขาวครับ สี่จูมกับสองบานครับผม โอ้ยดอกกำลังสวยๆแล้วครับ บานแล้วแต่ยังแข็งโป๊กครับ
มันเลยก็ยังแข็งโป๊ก มันมุ่งมาไงนะ
อืมไม่ได้มาหนึ่งวันครับมีบานครับ เอามาดูสวยๆตรงนี้ครับ ตรงนี้อีกสามดอกครับผม จมูกขนมปวงแล้ว อืม เด็กแกะปวงตัวไงเนาะไงในทมละมวมเลย ตรงนี้อีกห้าจูสี่จูมห้าจูมครับ นี่มาทางนี้เลยครับ
คนพิการเก็บเห็ด บักเอ๊ะ
โอ้มาแล้วครับพี่น้อง ดูโพนนี้ครับไข่มีแต่เบลเลอร์เลยครับ นะครับไปข้างบนนู้นด้วยครับ ทางนี้ครับ นี่ครับไข่ ไข่สวยๆครับเรียงแถวมาทางนี้ครับอ้อมโพนมาทางนี้ครับ โอ้โหติดน้ำติดน้ำ นี่ครับโอ้โหดูไข่นั้นครับ เราติดน้ำสักครู่นะครับ <laughs> นี่ดูไข่นี้ครับดูเทียบกับมือผมครับ โอ้ยังกับไข่ห่านครับ คุณต้องเคลียร์หาเพิ่มครับ นี่ครับมาทางนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้หลายไข่ครับ ไปทางนู้นอีกสองไข่ครับ เอามาเก็บกันเลยครับ เอาเริ่มจากสองไข่นี้ครับ ไข่น้อยๆนี่เก็บเลย
อืมขาน้อย
มันอันนี้แล้ว
อืม
มันไม่โตหรอก มันใหญ่แค่นั้นแหละ
ติดรากด้วย
ติดรากนั่นแหละ ถ้าไม่ติดรากมันก็โตเลย อ่ามาที่สองไข่บนโพนนี่ครับ ผมอยากเก็บอันนี้ มาต่อทางนี้นะครับ อุ้ยไข่เบิ่มเลยครับมีแต่ไข่ใหญ่ๆครับ
ไข่
ยังกับไข่ห่านครับ
ไข่ห่าน ไข่ห่านเขาบอกป้าน
เดี๋ยวผมอยากเก็บอันใหญ่นี่แล้วอะขอเก็บก่อนนะครับ ดูครับ อือหือ เต็มมือเลยครับ
อือหือ
นี่ครับอีกสองไข่ตรงนี้ครับแงะเลย แงะแงะให้เขาไปตัดขาเลยครับโอ๊ยเจอกระเด็นกระดอน ให้เขาตัดขาทางนี้เดี๋ยวจะไปเก็บทางนู้นต่อครับ โพนเดียวกันนี่นะครับ ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดกับอันน้อยๆเก้ากับอันน้อยๆครับ หลุดแล้ว ตรงนี้อีกสองไข่ครับ โอ้ยโพนนี้ครับเกือบเต็มกระต้าเลยครับ ตรงนี้สี่ดอกครับบานแล้วครับ ยังได้อยู่ครับ เก็บมาให้เขาตัดขาครับ เห็นอันบานๆอยู่ฝั่งโน้นครับ ตรงนี้อีกสามจูมครับ
อืม
<laughs> ตัด
มัน แมงมันกินแล้ว
เอ้ยหมู่เดียวคืออยู่เด้อครับเกือบเต็มตาเด้อครับ ละโงกแดงตรงนี้ครับแดงแป๊ดครับ ขึ้นลึกเหมือนกันนะละโงกแดง รากยังแดงครับ
อันนี้เจอเจอรากมันขึ้นไม่ได้
ละโงกเหลืองตรงนี้สามสี่โอ้ยหลายดอกอยู่ครับ โอ้ห้าดอกอยู่ครับ ละโงกขาวตรงนี้หนึ่งกระจุกครับ โอ้โหขึ้นใต้รากไม้ขึ้นไม่ได้ครับ ดูครับติดรากไม้อันเบ้อเร่อเลยครับ เอีย คืออยู่ต้นนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอกครับตรงนี้
โอ้ไม่มาเลย
โอ้ขึ้นลึกอยู่นะครับ เอามีดใหญ่แงะให้ครับ อืม ละโงกเหลืองใหญ่หนึ่งหมู่นะครับ ตรงนี้ นี่ครับมาทางนี้ด้วยครับ นี่ครับ ตรงนั้นมีไข่ด้วยตัวเองวางตะกร้ามีไข่นะ
ไหน
มี
อ๋อนี่ตรงนี้
โอ้โหคนนี้ครับเดินเหยียบอ่ะแงะไป
เหยียบเต็มค่ะ
เดินเหยียบไข่ละโงกหมดเลยครับคนนี้ นี่ผมจะงัดให้เขาตัดขาเลยครับจะได้เร็วๆครับ
อืม ได้
โอ้โหอันนี้ใหญ่มากครับ อย่างกระละโงกขาวครับ ลูกโงกเหลืองตรงนี้หนึ่งหมู่ครับ สวยๆทางนี้ครับ ทางนู้นค่อนข้างจะบานนะครับ ว่าน่าจะยังได้อยู่ครับ เอาทางนี้ก่อนเลยครับ เก็บเลย
เก็บเลยเหรอ
อืม
อืมก่อน
มันต้องงัดอะ ตัดขานี้ก่อนก็ได้ อืม ตรงนี้ครับโอ้ต้องเอามีดงัดก่อนครับ โอ้หมูใหญ่ๆสามหมูนี่จะเต็มหนึ่งตะกร้าแล้วครับ ละโงกขาว ละโงกขาวครับตรงนี้หนึ่งดอกครับ เห็ดตะไคร้ครับตรงนี้สองสามดอกครับ นี่ถ่ายอะไร ทางนี้ด้วยครับ ละโงกเหลืองหนึ่งดอกครับตรงนี้ ละโงกเหลืองตรงนี้ครับหนึ่งหมู่น้อยๆครับสามสี่ดอกครับ อันนี้บานนะครับ อันนี้โอ้แมงกิน ตะไคร้ครับ สัตโมครับสัตโม นู่ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับก็หมานพูนใต้อยู่ครับ เห็ดละโงกขาวกับเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกเหลืองครับ ทางนี้ก็เก็บใส่ถุงนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ